สวัสดีคุณผู้ชมครับผมเกมเองนะฮะตอนนี้มาอยู่ในซอยซอยหนึ่งครับซึ่งบอกว่าโหนี่ฮะเห็นไหมฮะ มีพี่คนหนึ่งครับ เขานั่ง รอเศษเงินกันอยู่เดี๋ยวเรานะครับแน่นอนคอนเทนต์ของช่องเกมเองต้องเป็นการทำให้คนมีรอยยิ้มเพราะฉะนั้น เราจะไปสร้างรอยยิ้มให้กับคุณพี่ขอทานตรงนั้นเดี๋ยวดูว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง ไปตามผมมาเลยครับ นี่ติดกับยูทูบเบอร์ ติดยูทูบเบอร์แล้วก็เข้า พี่พี่สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อยู่นี่นานนะครับเนี่ย
ก็เมื่อกี้ฮะ ยอยอครับอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้วฮะ
พี่เป็นคนตลกเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่านิดหน่อย
อย่างอย่างอย่างถ้าตลกนี้ถ้าเล่นเป็นภาษานี่ได้ไหมฮะ
โอ้ยได้ฮะ
ภาษาอังกฤษได้หมดเลย
ได้หมดเลยฮะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ยได้เหมือนกันฮะ
ได้ฮะ
อย่างมีด
อีโต้
เฮ้ยอย่างเตาฮะ
อังโล
เอาแล้วอย่างเมียพี่ฮะ
อีเหี้ย อะไรอ่ะ <laughs> จงมา
เฮ้ยพี่เป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ย
เออตลกเหมือนกันนิดนึงฮะ
พี่เป็นคนชอบสร้างรอยยิ้มใช่ไหมฮะผมอยากทำคอนเทนต์ใหม่อะพี่
ใช่ ยังไงอ่ะ
ผมอยากสร้างรอยยิ้มให้พี่ฮะอยู่กับพี่เขาแล้วพี่ชื่ออะไรนะฮะ
เอ่อชื่อต้องครับ
พี่ต้อง หน้าคุ้นมากเลยฮะพี่
ครับ ผม
พี่ต้องพี่ต้องลองวากได้ไหมฮะ
ว้าเอ้ยอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาจริงๆเอาเข้าเรื่องแล้ว
ฮะ
ผมอยากให้พี่ยิ้มยิ้มเยอะๆกว่านี้ถ้าผมให้เงินพี่เนี่ย สัก นี่นะฮะ ยี่สิบบาทพี่พี่ยิ้มให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ
ยี่สิบบาท
ครับ
ให้ยิ้ม
ยิ้มยิ้มเดี๋ยวผมใส่นี่เลยใส่นี่
อ่าฮะ
นี่ ยิ้มหน่อยฮะ ยิ้มเลยนะมันไม่กว้าง
แล้วขอขอเพิ่มหน่อยฮะ
เอาเอาได้นะอีกยี่สิบนะฮะอีกยี่สิบ ยี่สิบนะครับ อีกนิดนึงนี่มันยังแบบ
เหรอ
เออมันยังไม่กว้างพอ ร้อยร้อยหนึ่งพี่จะยิ้มได้กว้างกว่านี้ไหมฮะ
เออ อ่าลองลองดูลองหยอดดูก่อน
เฮ้ย ธุรกิจมาเนี่ย
มันมันมันเป็นไปตามวัฏจักร
พี่รู้สึกดีใจไหมฮะผมได้เงินเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบ
ดีใจ ร้อยสี่สิบแล้วฮะ
อ่า
กว้างอย่างนี้ได้อีกนะ
กว้างกว่านี้ดิ
กว้างอย่างนี้ครับ
อ่าไปอีกร้อยนึงฮะ เฮ้ยพี่ยิ้มน่ากลัวเหมือนกันนะอีกสักร้อยหนึ่งมาอีกสักร้อยหนึ่ง
เฮ้ยเอาเหรอ
เออยิ้มอีก อีกสักร้อยหนึ่ง นี่ฮะเอาหน้าตาคนมีความสุขครับคุณผู้ชม เออนี่ขำให้ด้วยเห็นไหมฮะแค่เราเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีถ้าสมมติว่ามีพอกินพอใช้เราแบ่งปันให้กับพี่ๆที่เขาไม่มีนะครับที่เขาต้องการเนี่ยฮะเศษเงินของผมประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยนะฮะก็สามารถให้พี่ยิ้มเนี่ยยิ้ม
ฮะ
ยิ้มนวัดเลยฮะ เห็นไหมฮะเออแค่นี้เราก็สามารถสร้างความสุขให้กับพี่เขาได้แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามเพจเกมเองอยู่ออกมานะฮะสร้างความสุขให้กับคนที่เขาไม่มีออกมาแบ่งปันกันนะฮะคลิปต่อไปนะครับเราจะไปติดสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์กันบนดอยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผมจะไปกันไกลถึงตรงนั้นเลยเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ พี่ยิ้มอีกทีฮะ โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากพี่
ครับขอบคุณครับ
ผมได้คอนเทนต์แล้ว
เหรอ
พี่ happy นะเนี่ย
happy แล้วฮะ
สี่ห้าร้อย
ก็ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณที่
เออเออดีดี แต่ว่าเออ คือเมื่อกี้มันเป็นการสร้างคอนเทนต์นะพี่นะ ผมขอสัก สองร้อยแล้วกันอะ
อ่า
มันสี่ร้อยสี่สิบอะ
อ่าโอเคฮะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับนะ โอเค
โอเคฮะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่จริง
แหมได้คอนเทนต์กลับไปซะด้วย
แหมคอนเทนต์ก็ได้หน้าก็ได้ เฮ้ยดีว่ะ
ต้องนู้นใช่ไหม
โอเค
เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ได้คอนเทนต์หนึ่งแล้ววันนี้ผมภารกิจปลอมตัวเป็นขอทานก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบบาทกับรอยยิ้มของไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ที่แม่งโง่ชิบหายเอาเงินมาให้กูเอาคอนเทนต์เหี้ยๆอะไรไม่รู้มาให้กูทำยิ้มยิ้มอะไร
ผมยังอยู่นะพี่นะอันนี้คืออะไรคือทำอะไรฮะ
ผมก็ถ่าย YouTube ของผมไง
ทำ YouTube นั่นนั่นกล้องมึงเหรอ
ใช่เนี่ยทีมงานผมเลยเนี่ยห้าคนเนี่ย
แล้วตังตังกูอยู่ในนี้เอาคืน
เดี๋ยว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  เวลาทำบุญทำทานให้แล้วห้ามเอาคืน
ก็คุณหลอกผมอะ
ผมไปบังคับคุณมาให้เหรอ
ไม่ได้บังคับแต่มึงเอาเงินกูมึงหลอกกู
ไม่ได้หลอกก็ผมก็นั่งอยู่ของผมแล้วแล้วคุณก็เดินมาไลฟ์อะไรของคุณเนี่ย
คุณเอาตังค์ผมมาดีกว่า
ตังค์ผมเนี่ยผมเอาไปทำอะไรรู้ไหม
อะไร
จ่ายภาษี
จ่ายภาษี
จ่ายภาษีให้นายกให้นายกเอาไปซื้อเรือดำน้ำ
เหรอ มึงเอาคืนมาเลยมึงไม่ใช่ขอทานจริงมึงหลอกลวงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะแต่มึงมึงไม่คืนใช่ไหม
เออ
ไม่คืนนะไม่คืนกูแฉนะ
อ้าวกูก็มีมือถืออ้าวเอาดิ
แฉแฉแน่
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
สวัสดีครับผู้ชม
ผมไลฟ์สดอยู่นะครับว่าเรากำลัง
นี่ฮะผมอยู่ในเพจเกมเองนะฮะอยู่ใน YouTube เกมเองนะฮะ
อยู่ในรายการ ต้องที่เป็นเกมเองอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
พอดีว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มึงอย่ามาแย่งกู
ผมได้เงินมาสองร้อยสี่สิบบาทนะฮะนั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาก็เอาเงินมาให้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องนี่นะฮะ เนี่ยนะฮะผมไม่ได้หลอกเขาผมแค่มานั่งเป็นขอทานเฉยๆเอ้ยอีกแล้วคุณผู้ชมดูครับดูหน้าของคนหลอกลวงนะฮะนี่คือสิ่งที่
เขาไปเอง
ยิ้มอะไรอ่ะ
อ้าว
เออ ผมแฉคุณอยู่
หมุนปุ๊บ รับปั๊บ จั่วสนุกทุกใบ ดูบอลสนุกสะใจทุกคู่ เปิด สองร้อย รับ สี่ร้อย แอดสล็อตขีดเก้าเก้าเก้า